สวัสดีครับเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะครับ เช้าวันที่ 26 ก็มาดูตัวผึ้งครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับ ตัวผึ้งนะครับ มากินดอกอันนี้ ดอก อะไรก็ไม่รู้ กะเพราผีหรือเปล่า ไม่ใช่หรอกครับ นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่ครับ มันบินเข้าแนวเนี้ยครับ จะต้องอยู่หัวมุมเนี่ยหัวมุมเข้าตรงเนี้ย บินไปตรงนี้ครับ พยายามจับจุดอยู่นะครับ ก็อันนี้เป็นทางนะครับ นี่เราจะขี่รถเข้าไปจอดข้างในนู่น แล้วก็เดินอ้อมเข้ามาหน่อยนึง เพราะว่าทางนู้นมันรกครับ นี่นะครับ ผึ้งมากมายเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ผึ้งเยอะแยะมากมายเลย ไม่ชัดนะครับ ก็พยายามจับจุดอยู่นะครับ ว่าเขาบินแนวไหนแน่ แต่เท่าที่ผมเห็นมันบินไปแนวนี้ครับ แล้วก็บินไปแนวนู้น น่าจะมีสองหลังครับ แนวนี้กับแนวนู้น ครับ แนวนู้นก็จะมีพุ่มๆอยู่ตรงนู้น ตีนเขา ถ้าแนวนี้ก็จะมีต้นไม้ใหญ่ครับ ไม่รู้หลังไหนจะใหญ่ น่าจะลายหลังครับ ครับ บินเลียดยอดไผ่นู่นไปเลยนะครับ นะครับ บินเลียดยอดไผ่นู่นไปเลย จะดูตอนเขาบินมาก็จะเสียเวลามั้งครับ เราไปค้นกันเลยดีฟ้า เพื่อไม่ให้เสียเวลา ไปกันเลยครับ ครับเพื่อนๆ มันก็จะรกๆหน่อยนะครับ ก็พานโทนก็พาลุยไปนะครับ นะครับ พยายามดูต้นไม้ใหญ่ๆนะครับ นี่นะครับ มันไม่เกาะนะครับ ยังไม่เห็นเกาะ แล้วก็พยายามมองช่องอากาศนะครับ ช่องอากาศ มีตัวบินหรือเปล่า ครับ ถ้ามีตัวบินมันก็จะชัดหน่อยครับ เพราะว่าผมจอดรถ ดูตัวตรงนู้น แล้วบินเข้ามาทางนี้ครับ แต่ว่ายังไม่รู้ว่ามันไปอยู่ต้นอะไร ต้อง เสี่ยงเอาครับ เสี่ยงดู นี่นะครับเราไม่รู้ว่ามันเกาะต้นอะไรนะครับ เราต้องกวาดหาเพราะว่าระยะทางมันไกลครับ เดี๋ยวขอดูพุ่มนี้ก่อนครับ พุ่มข้างหน้าผมนี่ พุ่มใหญ่ครับ น่าจะอยู่ ไม่อยู่ก็ใกล้เคียง ขอให้อยู่เถอะ <laughs> จะได้ไม่ต้องเดินเมื่อย โอ้ ไม่มีครับ เงียบครับต้นใหญ่นี่ เงียบเลย นะครับทีนี้เราต้องลงไปทางนี้ ถ้าต้นใหญ่นี่ไม่มีเราต้องลง เพื่อนก็ดูนะครับ มันไม่มีทางนะครับ อยากได้ผึ้งต้องมุดเอานะครับ ต้นหลังนั้นก็ไม่มีครับ ต้นหลัง จะอยู่ตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันครับ ให้ถึงใกล้ๆก่อน มันคงไม่ขึ้นสูงแล้วครับ ผึ้งบินต่ำๆมา ไม่รู้มันจะแง่นหรือเปล่า ครับ ตัวนี้ก็ไม่มี โอ้ไปเกาะตรงไหนของมันเนี่ย ดูนะครับดูเอานะครับเพื่อนๆ เดินลุยมานะครับ เน่งๆนักถีเด้อ อาจจะเกาะพุ่มล่างนี่ก็ได้ครับใครจะไปรู้ เพราะว่าเรามองไม่เห็นนะครับ เรื่องเรามองไม่เห็น เราต้องซุ่มไป ไปอยู่ทางไหนครับวะ หลังสัก2 เมตรทีไม่ได้ ตัวกินเยอะนะครับตัวกินเยอะ ตัวนู้นก็ไม่เกาะครับ อาจจะมีอยู่ทางนี้ครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกัน ไม่มีทางเลยนะครับ อยากไปต้องลุยเอาครับ อยากไปต้องลุยเอา โอ้ โอ้ มีไหมเอ่ย บินไปทางไหนแน่เนี่ย โอ้ย จับทางไม่ถูกเลย มาครับ ตัวนู้นก็ไม่เกาะ ทางนี้ก็ไม่เกาะครับยังไม่เห็น ยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น เขาจะไปเกาะต้นนู้นหรือเปล่า ไปดูกันครับ นะครับ ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้น ต้นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นไม่ยอมเกาะ ดูดู กิ่งนั้นหน้าเกาะตาย ไปครับ ดูตัวนี้ครับ จะเกาะหรือเปล่า เกาะทีเถอะ โอ้ยน้ำทั้งต้น น้ำทั้งต้นเลยครับ นั่นนะครับ ไม่เกาะนะครับไม่เห็น หรือว่ากระเซิงบังอยู่ ไม่รู้นะครับเดี๋ยวขอมุดไปทางนี้ก่อน มุดไปดูนะครับ นี่นะครับ ถ่ายทวนแสงก็จะดำๆหน่อยนะครับ ก็ยังไม่เห็นแม้แต่ตัวผึ้งบินนะครับ น่าจะเลยไป ไปครับไปทางนี้ เลาะไปเรื่อยนะครับ เลาะดูไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รีบนะครับเพื่อนๆ เดินอย่างระวังที่สุด โอ้มุดแตกหลานครับ <laughs> ยังไม่เจออะไรดำๆนะครับ ดูตัวกันครับ ช่องอากาศ ไม่มีครับ ไม่มีเราก็ขึ้นไปเรื่อยๆ อยู่ประมาณนี้นะครับ มันต้องอยู่ประมาณนี้แหละ มันจะไปไหนเสีย ขอต้นอะไรแค่นั้นแหละ มาตัวเปล่านะครับเนี่ย <laughs> ไม่ได้เอาอุปกรณ์มานะครับ เจอค่อยออกไปเอา หรือไม่ก็เดี๋ยวรอพัดเอสมาช่วยตี ยังไม่เจอนะครับ ไปกันต่อครับ ป่าไม่มีทางเดินนะครับมันก็เลยมองน่ากลัวนิดนึง เพื่อน เดินมาจนสุดลูกเข่าแล้วยังไม่เจอเลยนะครับแม้แต่ตัวบิน พยายามมองช่องอากาศอยู่ ยังไม่เจอเลย เอ๊ะมันไปอยู่ตรงไหนของมันวะ ต้องหลังใหญ่ครับหลังเนี้ย อาจจะมกอยู่แถวโคนฉายข้าวเลย เดี๋ยวลองลงไปดูครับ เนี่ยมันไม่มีตัวบินนะครับเพื่อนๆถ้ามีตัวบินมันต้องเห็นแล้วเนี่ยช่องอากาศเนี่ย ผมดูช่องอากาศอยู่ตลอดเลยนะครับว่ามันบินขึ้นมาเปล่า แสดงว่ามุดหน้าดูเลยครับ เดี๋ยวเดินลงครับ เดินลงมันจะต้องอยู่ฝั่งนู้นแหละ ฝั่งข่าวซีกนู้นก็ได้อาจจะเป็นได้ เพราะว่าฝั่งข่าวซีกนี้ไม่เจอแล้วนะครับ มันต้องอยู่ชายๆข่าวนี่แหละมันไม่ไปไกลหรอก ไปครับ ลุยไป อุ้ยล้ม ทรหดหน้าดูเลยครับพานโทน เดินไปดูข้างหน้าอีกสักนิดนึง ขอดูช่องอากาศนี่ก่อนครับ มีบินหรือเปล่า ถ้าไม่บินก็แสดงว่ามาไม่ถึงครับมันมาไม่ถึง มันต้องไป วกอยู่ในไร่เขาหรือเปล่า อยู่ในไร่เขาเลี้ยงวัวด้วย ยากครับ ยากอยู่ ดูนะครับ ท่วมหัวเข่าเลยนะครับกุยไผ่ ไปครับไปต่อ ไม่สนใจ ลุยได้ลุย ดูต้นใหญ่ต้นนี้นะครับ หน้าเกาะก็ไม่เกาะ มึงไปอยู่ตรงไหนของมึงวะ เฮ้ย เหนื่อยนะโว้ย เหนื่อยนะโว้ย คือขึ้นขอเลยละครับเพื่อนๆ มีต้นใหญ่ตรงนู้นอีกต้นหนึ่ง ต้องดูให้หมดครับก่อนที่จะลง เดี๋ยวเสียเที่ยวครับ ต้นใหญ่นี่ก็ไม่มีครับ ไม่เกาะอีกเหมือนกัน ไปอยู่ตรงไหนมันวะ โอ้ ต้นไม้หน้าเกาะเยอะแยะนะครับไม่ยอมเกาะ เลื่อนดูไปเรื่อยๆนะครับ ขึ้นแล้วขึ้นมาแล้วขึ้นให้สุด เดี๋ยวลงสายตา ขึ้นไม่สุดเดี๋ยวลงสายตาครับ <laughs> โอ้ ขอสักต้นนะ ไม่ นี่ก็ไม่เกาะครับ นู่นก็ไม่เกาะ ไปเกาะต้นไหนมันวะ ลงแล้วครับ เราจะลงแล้ว โอ้โห ไม่ใช่ง่ายเลยนะครับผึ้งบินเข้าเขาเนี่ยยิ่งเขาลกๆแบบนี้ด้วย สุดยอดนะครับ ดูนะครับไม่มีทางเดินเลยนะครับ ต้องลุยขุยพายเอาลงไปเอง นั่นมีลิงด้วยครับ ลงทางนี้ครับ เห็นดูช่องอากาศครับ ไม่มีตัวบินเลย แปลกแท้ๆ ดูครับดูช่องอากาศ ไม่มีนะครับแสดงว่าหมาไม่ถึง ผึ้งมันต้องบินลงแถวเชอะชายเขานั่นนะครับ บางทีนะ จากการคาดคะเนของผมนะ การคาดคะเนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ของการ ตามหาผึ้งนะครับ ไงนะครับ ลงไปลึกเลย ทางนู้นก็ไม่มีอ่ะ มันบินต่ำๆเข้ามานะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ต้นสูงหรือต้นเตี้ย หรือว่าต้นแบบไหน ก็สักหน่อยก็ไม่ได้ ต้นใหญ่ๆแบบนี้ ช่องอากาศนะครับ ไม่มีตัวบินเลยเงียบกริบ ลงครับ ต้องอยู่ซีกนู้นซีกเข่าซีกนู้น มันมีตรงนี้มีร่องนะครับแล้วก็เดินขึ้นเขาอีกหน่อยหนึ่ง ขุดยากลำบากครับ เจอหลังเล็กเข้าโอ้โหนั่งร้องไห้เลย โอ้ สุดยอด ผึ้งหลังนี้ ต้นเอ็นนี่อยู่หรือเปล่า อยู่เถอะเพียง ขนาดต้นเอ็นนี่ยังไม่อยู่เลยครับ ต้นนี้นะครับ ขอนก็สวยสวยหน้าก็จะตาย ไม่ยอมอยู่ มึงไปอยู่ตรงไหนของมึง อย่าให้เจอนะมึง สวยแน่ ไม่มีนะครับ ก็ดูเห็ดไปด้วย แต่ไม่ออกหรอกครับเห็ดแบบนี้ ลงครับ หนทางยาวไกล สายตาต้องไหวนะครับ มีอะไรเราจะได้โดนทัน โอ้ ยอดครับผึ้งหลังนี้ ยากแท้ เพื่อนๆก็ดูเอานะครับความยากลำบาก การหาผึ้งนี้นะครับไม่ใช่ เดินไป พั่วเจอ มันต้องค้นต้องหาครับ ถึงจะเจอ ไงครับ นั่งพักก่อน ที่อยู่ตรงไหนของมัน ลงล่างครับ ทีแรกว่าจะเดินตัดไปทางนี้มันรกหน่อยครับเลยไม่เดิน เดินลงล่างดีป่ะ นะครับ น้ำไผ่นะครับ ไผ่น้ำ ทิ่มปวดตักแล จะไปเกาะอยู่แถวไหนวะ โอ้ สะดุดครับสะดุด ดูนะครับ ไม่เห็นนะครับ